ผมก็ เป็นตัวแทนของกลุ่มชลบุรีอีซูซุในการกล่าวขอบคุณทางบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดที่จัด อีซูซุ Dealer Award สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ ขอขอบคุณโซนทั้งรถเล็ก รถใหญ่ แล้วก็ After Sale นะครับ ในการแนะนำและพัฒนา ทางกลุ่มเราด้วยดีตลอดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น โซนในอดีตก็ช่วยพัฒนาเราดีขึ้นทุกๆปี จนมาถึงปัจจุบันปีนี้เราก็ได้ประสบความสำเร็จ สุดท้ายก็ขอขอบคุณ ผู้บริหาร และพนักงานของกลุ่มชลบุรีอีซูซุที่ได้พยายามทุ่มเทงานอย่างหนัก จนประสบความสำเร็จนี่คือรางวัลของสำหรับพวกคุณทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีด้วย
มีฝันใด อีซูซุจะสู้ไปพร้อมเธอ จากเหนือจรดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราจะไปด้วยกันเสมอล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน เร่งเครื่องความหวังแล้วมุ่งไปข้างหน้า อีซูซุขอเป็นพลังที่พา เธอไปถึงฝัน ล้อหมุนวิ่งชิวเข้าเกียร์แน่วแน่ไว้ สู้สู้คนไทยสู้ไปด้วยกัน อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย
จะเป็นเพื่อนร่วมฝัน เคียงข้างคนไทย
อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย